กับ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 
ไม่เห็นเป็ดไหมเนี่ย
เนี่ย
ฝูงเลย
เลี้ยงตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ไข่สักทีเลย
ลิเกปัญญาอ่อนไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
เก็บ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 
เขาติ๊กต่างเขาสมมติว่ามีเป็ดอยู่ข้างหน้าเราเป็นฝูง
ต่างสมมติ
ไม่ได้
ไปเที่ยวเฮ้ยดูดูดูเจ้าของเป็ดเจ้าของเป็ด
แน่ๆเลย
บอกบอกให้เอาเป็ดลงไป
บีบตูดตายไปหลายตัวแล้ว
เออคุณครับ
ว้ายตายแล้วแต่คนนี้แกจะมากินลูกเป็ดใช่เหรอยังเป็นเป็นอยู่เลย
คนคนไม่ใช่เหี้ย
เขารู้หมดแล้วล่ะไม่ต้องพูดหรอก
ไก่อะ
อย่าเรียกเรียกคำว่าเนี้ยหยาบ
มันไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่อะไรอะ
ฮังเล รู้จักป่ะแกรู้จักฮังเลเปล่า
ไม่รู้จัก
อุ้ยลิเกบ้านนอกไม่รู้จักฮังเล
มึงเป็นเกเด็กกรุงเนี่ย
ลูกเข้น้อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจ้าสวัสดีจ้า
คือคือพวกผมเนี่ยเขาจะเดินกลับไปทางนู้นน่ะทางในเมืองอ่ะคุณช่วยเอาเป็ดหลบไปหน่อยได้ไหมล่ะ
อุ้ยไม่ได้หรอกจ้าเพราะว่าลูกเป็ดใช่ไหมนะมันเป็นสัตว์มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอกขนาดที่บอกให้มันกลับกลับกลับมันยังไม่กลับเลย
เออเนาะ
เออ
กูก็ว่าตามเขาจังไงเนี่ย
แกเป็นคนแกฟังภาษาคนรู้เรื่องใช่ไหมล่ะก็หลบให้เป็ดฉันเดินไปก่อน
เออเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เรื่องเปล่า
เราต้องหลบให้เป็ดเขาเดินไปก่อน
เป็ดเขาเดินไป
เอางี้จะหลบยังไงเนี่ยมันเยอะไปหมดเลย
ค่อยๆข้ามไป
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเอาไงดีวะเนี่ย
เก็บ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 
อุ้ย
ว้าย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายเลยครับ
อุ้ยแต่คนนี้
ขอโทษขอโทษ
เหยียบลูกเป็ดฉันตายเลยไม่เอ๊ะมันน่า
เฮ้ยโอ้โหเหยียบตายเยอะกว่าฉันอีกอะ
ทำไงดีวะเนี่ยนี่หนึ่งคนอีกหนึ่งตัวห้ามหนีไปไหนนะดิฉันเอาเป็ดไปเก็บก่อนจะมาคิดบัญชีด้วยเก็บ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 
เลิกแล้วค่อยกลับที่เลิกค่อยกลับกลับเก่าเก่าแปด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 เก่าเก่า
เจ็ดหนึ่งสองไม่เข็ดไม่แก่เล่นจะแม่คุณนอนจ่ายหน้าผากไปแล้ว
นี่
ทีหลังพูดถึงหวยนี่ไปวัดบ้านผม
ทำไมอ่ะ
พระแถวบ้านผมนี่ให้หวยแม่
จริงเหรอ
เอองวดที่แล้วให้มาเฉียวไปตัวเดียวงวดนี้เอาใหม่
เอาใหม่อีกแล้ว
มีแปดกับสอง
โอ้โหมั่นใจขนาดไหนเนี่ย
แปดกับสองหลวงพ่อย้ำเลย
ย้ำเลย
เอาหอระฆังวิ่งสลาโตนเอาโบสถ์เต็ง
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันไม่ถูกอ่ะ
ก็กล่าวว่าจะทุดงแล้วล่ะ
ไม่ต้องเล่นได้ไหมหลวงพ่อบอกหยุดก่อนโอ้ไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย
ตายแล้วนี่ดูสิเนี่ยทำไมเหยียบลูกเป็ดฉันตายหมดเลยเป็ดที่มีไข่ด้วย
ขอโทษขอโทษไม่รู้เอง
ไม่ได้เจตนาจะไปเหยียบเป็ดจะกระโดดข้ามมันไม่พ้นจริงๆอ่ะ มองอะไร
ตายแล้ว ดูๆไปแล้วน่ะผู้ชายคนนี้น่ะต้องเป็นคนมีกระตังแน่ๆเลยอยากมาเหยียบลูกเป็ดเราตายเดี๋ยวต้องขอยืมตังค์สักหน่อย
ตายแล้วแม่ ผู้หญิงคนที่เห็นหน้าเราทางปากปุ๊บมิบปุ๊บมิบคุยอยู่คนเดียว หรือว่าจะปั้มเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตายแล้วแม่
อ้าวตายอีกแล้ว
สองคนนี้ซุบซิบกันหรือจะขโมยกางเกงเรา
โอ้โห
ไม่ยอมนะถ้าตะโกไม่ยอมนะ
มึงเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนไปเรื่อย
เกมมึงน่าขโมยมาก
เออแต่คนนี้
แต่ไม่คุณนี่ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เออ ไว้ใจได้สิฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะทำอะไรได้แล้ว
โอ้ยก็
เออคือว่าก็เธอน่ะอยากมาเหยียบลูกเป็ดฉันตายนี่
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออก็อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
เออขอยืมตังค์ห้าร้อย
เฮ้ย โอ้โหอะไรคนเราสมัยนี้
เออ
ยังไม่รู้จักชื่อกันเลยมายืมตังค์กันแล้วนี่ฉันก็กะจะชดใช้ค่าเสียหายนะแต่ว่าฉันไม่มีตังค์ติดตัวมา
ไม่มีเลย
ไม่มีสักบาทเลยตอนนี้
ไม่มีไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรฉันไม่เอาก็ได้
เออขอบใจขอบใจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแก พอจะมีไอ้นั่นบ้างไหมล่ะ
ไอ้นั่น
เอาทั้งงงทั้งวัด
ไอ้นั่นอะไร
อะไรเลยนั่นถามก็สิ
เออ ขอโทษนะไม่รู้จริงๆไอ้นั่นที่เธอว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรอ่ะ
ไข่อ่ะ
เฮ้ย โอ้โหใครเฮ้ย มึงเอามือไปปิดอะไรเนี่ย
จะเอาอะไรอ่ะ
เขาเขาเอาไข่
บ้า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 
บ้าบ้าที่ไหนกูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคุยเขาก่อน
ว่าไง
กลัวกลัว
มึง กลัวอะไรหรอก
พิการพิการ
เฮ้ยเขาไม่เห็นเราจริงๆหรอ
โอ้โห อยู่ตั้งสามไอ้คนเนี้ย
เออไฟไม่ไม่สว่างไงวะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะครับเออแม่แม่คุณถามมันเลยหน่อย
นี่ไง
จะต้องการไข่จริงเหรอ
ไม่ใช่สิมีเปล่าอ่ะ
โอ้โห แหมถามมีเปล่า เออ มีแต่
เอา
มีมันน้อยจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ปฏิเสธเขาเลยนะ
ก็กูมีมาเหมือนกันเนี่ย
เออ อยากได้สักห้าร้อยจ้ะ
โอ้ยไม่คุณเอาห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยห้าร้อยไม่เดินอย่างนี้เลยเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเธอหมายความว่ายังไงเนี่ย
แล้วเธอหมายความว่าอะไรอ่ะ
ฉันหมายถึงไข่เป็ดห้าร้อยฟอง
ไข่เป็ดห้าร้อยเนี่ยมันหิ้วมันหนัก
อ๋อ
อ๋อ
ต้องการไข่เป็ดตั้งห้าร้อยฟอง
เออ
ใช่
เจ้าไปทำอะไรตั้งเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
ก็เนี่ยลุงน่ะเขาใช้วาสนามาเลี้ยงเป็ดลุงเขาสั่งเอาไว้ถ้าเย็นนี้ไม่ได้ไข่เป็ดกลับไปห้าร้อยฟองวาสนาโดนลุงตีตายแน่ๆเลยจ้ะ
แล้วเป็ดยังไม่ไข่เลยเป็ดเป็ดอะไรอะเป็ดตัวผู้ตัวเมีย
เป็ดตัวผู้
เฮ้ยเป็ดตัวผู้ด้วยเหรอ
ตัวผู้มีไข่เหรอ
ตายแล้วเป็ดตัวผู้มันจะไข่ได้ยังไง
ไม่มี นั่นสิ
ต้องถูกกลั่นแกล้งมาแน่เลยน่าสงสารนะ
ช่วยเหลือบาบา
ต้องช่วยช่วยเหลือไว้ก่อนเธอชื่อว่าวาสนาใช่ไหม
จ้ะ
เธอโชคดีแล้วมาเจอฉันฉันเนี่ยในนามราชบุตรกฤษดา ใช่
เจ้า
เป็นเจ้า
ถวายบังคมด้วยเพคะ
พิธีรีตองไม่ต้องลุกขึ้นทำตัวตามสบายนี่ ไอเรื่องไข่เป็ดห้าร้อยฟองเดี๋ยวฉันให้มหาเล็กนำมาให้ถึงบ้านเลย
โอ้ มหาดเล็กพระองค์มีไข่ด้วยเหรอเพคะ
เนี่ย
ไข่เป็ด
นั่นแหละ
ไปเอาในเมืองหลวง ไข่เป็ดจบเรียบร้อยแล้ว
ยังมาวกวน
รอแป๊บนึงเฮ้ยมึงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
อะไรก็ได้
ท่าตะโก เออเออ ชอบผู้หญิงคนนี้แต่จีบผู้หญิงไม่เป็น
ไม่ชอบเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วมาคุย
เปลี่ยนชื่ออะไรนะ
เลิกเลิก
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
เอาเจรประวัติก็ได้
โอ้ไปไป
ออกไปหน่อย
เออ ชอบจีบไม่เป็นมีวิธีไหนบ้าง
ร้องเพลงสิ
ร้องเพลงอะไรเราไปร้อง
เป็นสื่อสารหัวใจ
อ๋อบอกเขาทางเพลง
บอกเข้าทางเพลง
เพลงอะไรวะ
เพลงมอง
ของสุรพล
ของสุรพล
ได้
ร้องเพลงมอง
มอง
แต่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 
อะไรเสียงอะไร
ทรัมเป็ต
มันดังไง
ดนตรีประกอบทรัมเป็ตแต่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 
ฉันร้องแกเป่า
Yes sir
ตกลง
โอเค thank you
มอง
แต่แต่
เธอสาวเธอสวยพี่จึงได้มอง
แต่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 
หากน้องไม่สวยพี่คงไม่มองหากน้องไม่แจ่มพี่คงไม่จอง
แต่
ไม่มองให้หัวใจเต้น
แต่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 
น้องสวยแจ่มดังจันเพ็ญ
แต่แต่
คงช็อกตายเพราะใจเต้น
แต่แต่
ไม่เห็นก็คงไม่มอง
แต่
ไม่มอง
แต่
มองแต่ นั่นไง
จะบ้า
มาเป่าเลยข้างหัว
เพลงอะไรเนี่ย
ตีตีกลองได้ไหม
ผมว่าร้องอย่างนี้หาแสวงมาเล่นดีกว่า